โซฟาตัวนี้ สำหรับคนพิเศษเท่านั้น
เด็กๆลำตีบ่อยเยอะเฮี้ยวมาตั้งแต่เด็กนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่
ครับ อ่า
เป็นเด็กหัวดีแต่ขี้เกียจแต่ว่าสอบทีไรได้ที่1ถึงที่3อะไรเงี้ย
แต่เป็นด็อกเตอร์นะครับ
ก็บอกว่าจริงๆเรียนด็อกเตอร์ยิ่งเรียนยิ่งโง่
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งก็จะมี Headhunter มา hunt ไป
บริษัทจัดหางานแบบที่
บริษัท เราก็พ่อมี
กับผู้
Headhunter มามีคนมาบอกว่าให้ไปทำงานที่อื่น
ครับ
พ่อมองหน้าพ่อบอกว่าอย่างนี้มีคนจ้างด้วย
ครับ
ตั้งแต่ทำบะหมี่มาไม่เคยมีใครมีไอ้นี่เลยน้ำมันผัดกะเพราอะค่ะช่วงนั้นเนี่ยทำเสร็จแล้วไอ้ซองผัดกะเพราเนี่ยค่ะมันบวมขึ้นมา
ครับ
ก็จะมีผู้บริโภคเขาส่งเคลมเข้ามาว่าในถุงฟาร์มเฮาส์มีแมงวันอะไรเงี้ย
ดูสิ่งที่เป็นแต่กลับต้องไปทำอะไรอาหารน่ะคือชนทำอาหารต้องหญิงหญิงไหมพี่เบิร์ตคืออารมณ์
ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
ใช่ไหม ใครที่ได้มานั่งต้องไม่ธรรมดา
พี่บีจำได้ไหมพี่ว่าที่พี่ทำธุรกิจอยู่ทุกวันนี้เนี่ย พี่เป็นเจ้าของอะไรบ้างพี่
หนูทำเองก็จะเป็นมาม่าเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
ครับ
แล้วส่วนอันอื่นก็จะเป็นบริษัทลูกอย่าง มาม่าอร่อยค่ะ
คนนะ <laughs>